ครับ สวัสดีครับผม เอ้า กลับมาอยู่โกดังแล้วครับ โอ้ SK 140 โกเบ นี่มา มีโกเบ 120 ด้วยครับ Mark 3 ครับ น่าเสียดายมากเลยคันนี้ เพิ่งมารีวิวได้ไม่ถึงวันสองวันเลย มัดจำไปแล้วคันนี้ นี่แต่ที่เขาว่าของดีอยู่ไม่ได้นาน ดูสิครับ ช่วงล่างบูทเบิร์ดอะไรก็ดีหมด คือว่าเอาไปแล้วก็ใช้แบบนานๆ ยาวๆ Mark 3 SK 120 คันนี้คนที่มามัดจำนี่ คือคุยกับสิตินบอกว่า ไปใต้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตินบอกว่าคนใต้มาเอาไปนี่ คนใต้วางมัดจำครับ สวยครับรถคันนี้สวยอยู่ อันนี้สิตินเขาขายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไม่ ไอ้จันชู ไม่ถึง400,000หรอกเนาะ คันนี้ไม่ถึง400,000หรอกที่เขาบอกว่าอะไรขอต่อเนี่ย เอามาปุ๊บก็ขอต่อเขาสิตินคุย วันนั้นก็คุยกับผมบอกว่า400,000มีทอน ก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เนาะ400,000มีทอนนี่ไม่เข้าใจเหมือนกันเลย ใช่ไหม <laughs> เขาบอกว่า400,000มีทอนนะ ก็อาจจะได้38 39อะไรแบบนี้แหละ สวยครับ SK 120คันนี้ มารีวิวยังไม่ ได้ กี่วันโอ้ อันนี้ก็เจ้าส้มลายครับ <laughs> เจ้าส้มลายนี่ สมบุกสมบันจริงๆ เจ้าส้มลายนี่ เดี๋ยวเราว่างงานเดี๋ยวเรามา ไอ้ บูรณะคันนี้ดีกว่านี่ ฮิตาชิ ZX 200นี่ มาจอดดินเสมองี้หรือดินหรือไอ้โคลนมันเยอะ ทำไมดูแท็กมันเหมือนตึงดีแท้ ดูแท็กมันเหมือนตึงนี่แหละหรือโคลนมันเยอะ ฮะ โอ้ตึงอะไรดอก เจ้าส้มลาย ขับสนุกนะคันนี้ control เนี่ยโอ้เบาหวิว ขุดก็ ตรงเนี้ย แต่มันเดินยากนิดหน่อยเดินยากเพราะอะไรเพราะโซ่มันหย่อน นี่กาโต้เนี่ยกาโต้นี่ไม่ต้องเอามาจอดร่มหรอกผมว่านี่ กาโต้ต้องเอาไปจอดไอ้สวนยาง <laughs> กาโต้ ฮะ นั่นแหละ มาอยู่โกดังครับ อยู่โกดังก็จอด เรียงราย เนาะ10 ล้อ2 คันก็ไม่กลับบ้านเนี่ย ล้อ2 คันนี้อยู่นี่เลย ฮะ10 ล้อ10 ล้อเนี่ยเขามาจอดฝากไว้ เขาไม่เอาแล้ว <laughs> เจ้าของอยู่โคราช จอดฝากไว้เผื่อมีงานก็จะได้ไปลุยกันต่อครับ คอยงานอยู่ตอนนี้ ซูเปอร์เกต โอ้ ฮีโน่เปอร์เฟีย คันนี้ก็ ถ้ามีแบตก็ใช้งานได้สตาร์ทติดเอาไปใช้งานได้เติมน้ำมันก็วิ่งได้เลย ผิวเลย เปอร์เฟียคันนี้ จอดเป็นแถวเลยครับ จอดระนาว <laughs> เขาเรียกว่าจอดระนาว ดูกาโต้กับโกเบเนาะ มือแขนมังกี่อะไรเนี่ยเท่ากันหมดเลยด้วยนี่ ใช่ไหม เนาะ เท่ากันหมดเลย โกเบกับกาโต้นี่ แต่ว่ากาโต้นี่ก็120เหมือนกันมั้ง ใบแท็กอะไรก็เท่ากันหมดเลย ก็ไม่มีอะไรให้รับชมแล้วครับ วันนี้ก็ มาถ่ายรถจอด
<laughs> รถจอด
ถ่ายรถจอด
เดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บนึงนะ
ครับ
ขาว
อาบเลยตามสบายเลย
ขาวปลา
อาบเสร็จแล้วเราจะได้ออกไปข้างนอก
ออกไปได้ไงของเยอะแยะ
เอ้าทำไมไปข้างนอกจะได้อะไรกินน่ะ เออมันไม่มีดีเวอรี่ได้ไอ เหล้าเบียร์นี่ มันไม่มี มีแต่ไปซื้อเอง อันนี้ให้ดูรถจอดพามาดูรถจอดวันนี้ รถจอดคอยงานเข้ามานี่โกดังนี่โล่งเลย ก็เหลืออยู่เหลือกาโต้กับไอเดก้าแล้วก็ โปรเฟียคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กัน เดินดูต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่สองต้นนี้ รอดแล้วไม่ตายแล้ว นี่เอามาปลูกได้2 ปีแล้ว เอามาปลูกได้2 ปีแล้วไม่ตายแล้วรอดตายแล้ว นี่ ต้นชุมแสง ต้นชุมแสงไม่ตายแล้ว แต่โตไปเรื่อยๆ อันนั้นอะไรอ่ะ นกทำรังวะ อ๋อนกมาทำรังมันก็เลยเย็บ ติดกับใบไม้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม